ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ นี่ก็อยู่ที่สวนยางพารานะคะ ที่ไร่ ภูหลวง นะพี่น้องวันนี้ก็วัน วันอะไรพ่อ
ไม่ออก
วันหวยออกวันที่หนึ่ง
สิงหา
สิงหากำลังจะบอกกันยา อยากให้เงินดิจิตอลมาเข้าไวๆนะนะ ก็เลยคิดว่าเป็นเดือนกันยาแล้ว
โอ้อีกไม่กี่วันก็จะเกิดแล้วนี่
อืม มันก็ธรรมดาแหละเกิดแล้วก็ดับ เจ้ามันเกิดมานานแล้วพ่อ
อ๋ออีกไม่กี่วันก็จะเกิดอีกแล้ว
หมายถึงเจ้าจะตายแล้วก็เกิดใหม่นะวะ
วันเกิดไง
อ๋อนึกว่าจะตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> พี่น้องนะ
วันคล้ายวันเกิดไง
เอาวันนี้เราก็มาทำภารกิจนะพี่น้องนะมาเก็บขี้ยางนะ ที่สวนภูหลวงนะ ก็คาดการว่าจะได้หนึ่งกระสอบกว่าเหมือนที่ผ่านมาเนาะ เราก็ฝากมาแล้ว จะครึ่งเดือนนะหนึ่งวีคเนาะพ่อเนาะ จะครึ่งเดือนนะฝากไว้ฝากไว้นะ ก็เป็นเงินนะที่เราจะต้อง ใช้จ่ายนะ กับน้องมาต่อยใช่ไหมพ่อ
อ๋อ
ใช่ไหม ก็ถือว่าไม่ให้ไม่ได้ให้ลูกเยอะนะแต่นางก็ประหยัดอดออมนะพ่อเนาะ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นนะพี่น้องนะ ก็อยู่ที่ห้าพันห้าพันห้านะค่าน้ำค่าไฟด้วย ก็ถามนางว่าพอใช้ไหมนะสองเดือนผ่านไปก็ไวเหมือนโกหกนะพี่น้อง นางก็บอกว่าพออยู่นะ ก็เดือนนี้ก็รอขายยางเนาะลูกเนาะ นะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ นะสิ่งแรกที่เราคำนึงนะว่าจะต้องให้ได้นะก็คือรายเดือนของน้องมาต่อยนะ
ทั้งพี่ทั้งน้องแหละ
อืม มาไอเดียก็ค่ารถนะพี่น้องนะสิ้นเดือนนี้รายเดือนเช่นกัน
สองคน รายเดือนเหมือนกัน
ก็ตกอยู่ที่เดือนละสองพันบาทนะของน้องไอเดีย
ไปขายตัวบ่ยังสิสบาย
ขายให้ใคร
ไม่รู้แหละ
ใครจะมาซื้อเจ้า
ทำงานมันเหนื่อยทำงานมันเหนื่อยขายตัวดีกว่า
อืมไปขายให้ใคร เอฟ ซี จะจะซื้อไหมคะพี่น้องถ้าซื้อก็ขายขาดเลยนะ
อืม
ไม่มีคืนค่าดองเด้อ
จริงเหรอ
อืม
ซีมาซื้อผมหน่อย
พอได้ค่าเทอมค่าใช้จ่ายน้องมาต่อยกับไอเดีย นะให้เขาได้จบ ปริญญาเนาะพี่น้องนะ มีวุฒิการศึกษานะมีใบปริญญาเป็นใบประกอบอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ ใครจะซื้อ พอมาต่อยก็มาซื้อได้เลยนะ วันนี้ร้อนอบอ้าวนะ กรีดยางนี่น่าจะไหลหยดปึ้งปิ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 ้งเลย
ร้อนอบอ้าว บอแม่
ฮะ
ร้อนร้อนอบอ้าวบอ
อืมร้อนร้อนฮ้อนอ้าวนะนะบ้านเราเรียกนะ
ร้อนอบอ้าว
อืม บ้านเราเรียกร้อนอ้าวฮ้อนอ้าว เหมือนเห็ดจะออกอะไรประมาณนี้
มันพักผ่อนไม่เพียงพอแบบเป็นแบบนี้เนาะคนเนาะ
เป็นเซรามิงบ่
เออเป็นยังไงมีมอย
เมื่อคืนเป็นยังไงเห็นงูตัวใหญ่
โอ้ยน่า
มันเลื้อยไปเลยบ่พ่อ
น่ากลัวมาก
งูอะไรเขาเรียกงูอะไร
งูจงอาง
มันเลื้อยไปเลยบ่
เอองูเหลือมใช่งูจงอาง
เออ งูเหลือมเท่าไหนเท่าไหน
งูเหลือม โอ้ เท่านี่แหละ
เออพ่อทำอะไรอยู่
พ่อนั่ง นั่งกินน้ำ
อืม
นั่งกินน้ำเราเห็นโอ้
ถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญพี่น้อง นั่งกินน้ำแล้วเงยหน้าใช่ไหม
อะไรไงหน้ามันมัน
แล้วก็ส่องแบตขึ้นไป
มันเขาเรียกว่ามันอะไรมันพันต้นไม้อยู่
มันเกี่ยวต้นไม้
เกี่ยวต้นไม้อยู่
บนต้นไม้เลยบอกพ่อบอก
บนต้นไม้
มองขึ้นไปนี่เหลืองอลามเลยบอก
โอ้ยเหมือนเหมือนเอ่อ อะไรผ้าสิ้นไหมเลย
อืม เจ้าวิ่งวะทีนี้
โอ้ยก็ ยืนดู ยืนดูแล้วก็โอ้ยไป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 มันจะมากินเราได้หรอ
มันไม่อ้าปากใส่มือเจ้าบ่
ไม่
โอ้ตัวถ้าเจ้าบอกว่าตัวเท่าขาคนน่ะมันกินคนได้เลยนะ
ได้ กินได้
บอสพี่น้องถ้าหนูเห็นนี่หนูคงสลบคาที่ แล้วสรุปแล้วก็พากันวิ่งหนี
วิ่งหนี กลัว
อืม เมื่อวานเขาไปใส่กลับไว้นะพี่น้องหลังจากที่เรา เรามาทำอะไรเมื่อวาน เรา เราทำอะไรวะเมื่อวานปลูกยางนะเราก็ไปใส่กับหนูใช่ไหมพ่อ ไปหาหนูนะ
ไปหาอยู่หากิน
อืมหาอยู่หากิน กลางคืนพี่น้องเจองูหลามงูเหลือมตัวบักเบ้งนะเท่าขาใหญ่เลยนะ โอ้พอมาต่อย กินน้ำเนาะแงนกินน้ำเนาะน้ำในขวดเนาะพ่อเนาะแต่ไฟไฟส่องก็ยังอยู่ในหัวเนาะอยู่บนหัวเนาะมันส่องขึ้นไปนี่เลื่อมมากเลยนะพี่น้องสีเหลืองอลามเลย ก็ใครไปหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนก็ ระมัดระวังด้วยนะสิ่งที่เราบางครั้งเราก็ไม่เห็นมันเนาะมันอาจจะเห็นเรานะ
ใช่
ก็ระวังกันด้วยนะ ถ้าเจ้าไปเมื่อคืนคนเดียวเจ้าจะเป็นยังไงพ่อ
ว้าย วิ่งปลาลาดเลย
ไม่ใช่เป็นอาหารมันบ่
สงสัย
<laughs> แล้วพ่อจะไปหาเจ้าที่ไหน
ไม่อยู่แบบนี้ ตรงนี้แบบนี้แหละ
อืม
พ่อเปิดกระเป๋า
อืม
เปิดกระเป๋าแล้วก็ ทำแบบนี้ แบบนี้เลย
อืมอืมอยู่บนหัวเลย
ว่าให้พ่อก็ตกใจแล้วกลัวมัน
อืม
ร่วงลงมาใส่เรา
แล้วลุงนี่กับเบาปุ้ยเด้
นี่กระบาปุ้ยก็ ดู
อยู่ใกล้กันนะบ่
พากันตกใจ
อืม ตาลีตาเหลือกวิ่งหนี
ใช่
เห็นแล้วก็วิ่งหนีได้มองได้ชัดเจนแล้วไปแล้วว่ะ
อืมไปไปพาหมาไป
อืม
กลัวมันกินหมา
ถ้าสมมุติว่ามันโดดลงมานี่โอ้มันกินเจ้านี่เนาะพ่อเนาะค่อยคงจะไปหาเจ้าไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นแล้วอยู่ท้อง
กินเจ้ากินบ่าวปุ้ยลุงนี้นี่เนาะ
อยู่ท้องงูเหลือมเลยอ่ะ
อืม แต่งูมันก็คงจะไปไม่ได้เนาะตอนที่มันกินเจ้าอิ่มแล้วนะเนาะ
อ๋อมันก็นอนอยู่นั่นแหละ
อืมเจ้าก็เป็นผัวงู
อ๋อ เป็นหรือว่าเป็นแม่เบี้ยหรือเปล่ามาหาเรา
<laughs>
อืม
เมื่อเช้าบ่าวปุ้ยมาเก็บยางแต่เช้านะกำลังจุดยากันยุงอยู่ได้ยินเสียงเจ้าอะไรนะเออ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 รีบลุกเด้อบ่าวปุ้ยบอก เดี๋ยวงูรัดคอตายเด้อ <laughs> บ่าวปุ้ยจนได้เรียกนะเมื่อเช้านะ บ่าวปุ้ยลุกก่อนเนาะ แล้วก็ลุกมาเก็บยางนะได้ยินเสียงพ่อมาต่อยเหมือนละเมอนะ เออเพราะว่าลุงบ่าวปุ้ยก็เลยบอกรีบลุกเด้อเดี๋ยวงูรัดคอตายได้บ่าวปุ้ยบอกนะ เจ้าได้ยินอยู่บ่
สงสัยฝัน
อืม บ่าวปุ้ยบอกสงสัยฝันงูรัดคอได้นะ
เออ
อ่ะได้หนึ่งกระสอบกับอีกหนึ่งคุนะพี่น้อง
สอบกู
ได้เท่าเดิมเนาะ
เยอะกว่าเดิม
ครั้งก่อนได้สอบทุ่นๆบ่
ครั้งก่อนสอบสอบครึ่งหรือเปล่า
อืม
เออสอบท้วน สอบท้วนครั้งก่อนนะ
อืม
นี่ได้เพิ่มนิดนึง
ได้สอบกับหนึ่งคู่นะพี่น้อง
มันได้ห้ามีดเอง
อ่ะนะคะฝากให้กำลังใจด้วยนะวันนี้สัญญาณของเราก็ขาดขาดหายหายเนาะเพราะเขาลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตกันนะ เอฟ ซี ท่านใดนะสนใจลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตวอลเล็ตนะพี่น้องนะก็รีบทำเนาะนะลองดูพี่น้องเผื่อได้เผื่อได้เนาะพบกันใหม่
มันสิได้จะบอกเงินหมื่นน้ำขาวน่ะ
คลิปหน้าโอกาสหน้านะความหวังของประชาชนพี่น้องเงินดิจิตอลวอลเล็ตวอลเล็ตวอลเล็ตอะไรก็ไม่รู้นะเราก็พูดภาษาไม่เป็นเนาะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ